เอาละครับทุกท่านกลับมารีวิวเกม Vietcong อีกครั้งหนึ่งกับผมนะครับตอนนี้ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมอยาก มีอะไรอยากจะบอกทุกท่านว่า ผมรีวิวไอ้ด่านเนี่ย มา ครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้ว เพราะว่าไอ้2ครั้งแรกเนี่ย render ออกมาแล้วแม่ง fail แบบรู้สึกเซ็งเป็ดมาก และคราวนี้ผมสุดจะทนแล้ว
Where the hell are the others?
กูเล่น quick game แม่งเลย แบบไม่สนเหี้ยอะไรแล้ววิ่งบู๊สนั่นโลก พวกมึงตายกันทั้งหมด เพราะตอนนี้P.Trick กลับมาแล้ว ยิงพวกมึงให้หมด ไอ้ไหนนิ่งไอ้ไหนเนียนไอ้ไหนไม่ใส่ใจตาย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  ตาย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  นะ ตัวนี้ใหญ่ไปต้อง ขนาดเหมาะมือ เอาแม็กมาเอาแม็กมา เดี๋ยวลืม ต้องวางระเบิด ด้วย
That's one out of the way. Now where's the second?
โอเค ตอนนี้ไอ้ลูนเนี่ย มัน ชอบมุดหัวอยู่ในนี้นั่นใช่ไหม ทื่อแม่งแล้วอัดมานี่รอบที่3แล้วแม่ง มึงยังเฟลอีกกูไม่รู้จะว่าไงแล้ว กู ระบายอารมณ์กับพวกมึงนี่แหละง่ายดี
Uncle Stalin.
รูปใครก็ช่างมัน
Pretty cute. Probably neck shot the kid after the picture was taken.
หมวก ด้วย ไหน เล่นย้ำหลายรอบซิจนกูจะจำได้แล้วมึงจะโผล่กันตรงไหนมั่ง โอ้ตรงนี้มีรูใช่ไหมกระโดดไปอยู่ตรงนั้น ไอ้นี่มึงไปไหน ศัตรูมึงอยู่นี่กูก็มีปืนพกเว้ย มึงถือปืนอะไรไหนดูดิ
Uncle Hose Doe.
มึงถือแบงค์ร้อยเหรอวะ แม็กมา ไอ้นี่ปืนสำรองมึงถืออะไร ลูกโม่อีก ตอนนี้กูอยู่แล้วยิงไม่ไว้หน้าแล้ว จะฆ่าเพื่อนกูเหรอ
Thanks a lot. That bastard would have shot me.
You're welcome, man.
โอ เคมึงรอดแล้วเพราะกู
You okay?
เป็นถือปืน
Better stay here.
ไว
It's pretty hot upstairs. Looks like an important medal.
I'll send you a medic ASAP.
ASAP.
Okay, Sarge. I'll wait here.
โอเค
Stay here.
stay here มึงอยู่ตรงนี้
Okay, Sarge.
นะ
I'll wait here.
มึง ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น เพราะถ้ามึงไปมึง โดนดีแน่ เพราะกูหงุดหงิดแล้วกูอัดมาแม่ง3รอบแล้ว เสียงก็เสือกไม่ชัดไอ้นั่นวิ่งยิงกูยิงมึงก่อนมึงจบชีวิตนะเว้ยไอ้นี่มึงยิงก็ยิงไม่โดน กูรู้มึงอยู่ตรงนี้คนหนึ่งไม่ต้องมาเนียน เอ้า ข้างล่างนี่ก็มีด้วย ปืนพกมันต้องยิงอย่างนี้ ไอ้นั่นน่ะยิงปืนเป็นหรือเปล่า ฮะ อี มึงคิดว่ามึงแลมโบ้ไง สักมึงจะหมดแม็กแล้วยังไม่ตายอีก เว้ยขบวนนี้มีคนหนึ่งใช่เปล่า ขึ้นไม่ได้ ฮักกินงี่เง่าอีกแล้วขึ้นบันไดงี้กระโดดมาอย่างงี้ใช่ไหม โอเค ไอ้นี่ กูจำได้มันต้องมีอยู่อีกคนหนึ่งนี่วะ หายไปไหนวะ รถ ไหลไป พอทางนี้จะมีอะไรดีเขาไหม ดูอะไรตรงนั้น จะสาธิตวิธียิงมันต้องอย่างนี้ยิงตั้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 งอย่างนี้ นี่ ยิงมัวแต่เกย ไม่ยิงกูยิงหมดแล้วเว้ย เอ้าไอ้นั่นทำอะไรน่ะ ไหนใครยิงกู กระโดดลงมาอย่างนี้มึงไม่รู้เหรอว่ามันเจ็บ มึงกระโดดซิจนมึงไม่ใช่คนหรือไงเนี่ย ฮะ มีมาม่าก็กูรู้ มึงเอามาม่ามา แต่กูกินมาม่ากูก่อน เอามาม่ามึงมา อันนี้บีโฟสมึงกระโดดหาพระแสงก็ มึงเอาวิทยุมา มึงจะไปไหน เอาวิทยุมา
Hotel 6, this is Fist Alpha.
กูหงุดหงิดแล้วเข้าใจไหมกูเล่นมา3
We are at the entrance to the ruins. Over.
รอบ แล้ว
Fist Alpha, this is 6. Good job.
แม่งไม่ติดสัก ที
Looks like we finally broke through their defenses.
เดี๋ยวนี้ดูกูไปเช็ค อีก
Reinforcements are on their way.
เล่นไม่ติดอีกบนอีกรอบ
Over.
6, this is Fist Alpha.
ยิงมึงคนแรกนี่แหละ
Roger that. Expecting friendlies nearby. Need new orders. Shall we stay put? Over.
Fist Alpha, this is 6. I'm afraid they'll run before we have the chance to get there.
ต้องรอ รูนมึงรีบๆ รายงานหน่อยได้ ไหมว่ามึง มีนี่ด้วยไหม
They know they're finished, so they'll try to burn everything.
เอา เล่าเรื่องคร่าวๆแล้วกัน
Sergeant, I need you to sneak through the base and find the commanding officer.
ค่ายตอนนี้ เราอยู่กลาง รูนมา แล้ว
He may have maps or documents we want.
เรา ต้องหาไอ้พวก หัวหน้ามัน
They may also be holding some of our boys on the complex.
เพราะมันจะมีพวกแผนที่หรือแผนการอะไรพวก
You know your job, so do it, soldier.
เนี้ยเราอย่าให้มันเผาทิ้ง ด้วย
Let's try to come back in one piece.
เอามาเป็น
Over.
6, this is Fist Alpha.
มันเป็นข้อมูลที่ ดีมาก
Roger that. We'll secure intel and look out for USPOWs.
แต่ทีนี้กูเบื่อมึงพูดแล้ววางสายไป
Over.
Perfect place. I'm gonna camp right here.
โอเค กูจำได้ว่ามันมีอีกป้อมหนึ่งกูจะมาระเบิดไปวาง มีพวกแอปเนียน มึงไม่เนียนเอาซะเลยไอ้นั่นก็อยู่ไกลจะยิงไม่โดน เอ้า เปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวนักใช่ไหม ยิงเลือดกูลดขนาดนี้ นี่อะไรเนี่ย ลูก แวบแดกมาม่าก่อนในคาร์เกอร์ กูเห็นมึงมานะแต่ไม่มาช่วยกูเลย เอ้า เพื่อนเยอะนักเหรอ คนอยู่ว่างๆให้ไม่ให้เลย เฮ้ย ยังไงเนี่ย อ้าว นี่ รวมหมดแม็กแล้ว
Looks like an important medal.
ยิงกูอยู่ได้ อยู่ตรงนี้หรอกเหรอ ปล่อยให้กูหาตั้งนานคนข้างเดียวกันจะยิงกูอีกแล้ว นิวก่อน แจกมาม่ากี่ห่อแล้วเนี่ย
Must belong to NVA.
มีอะไรกันเยอะแยะไอเหรียญนี่ดีอะไรกันนักหนา หยิบมาม่าไหมเอา ตัวนี้ หัวใจดีจัง แถวนี้เหรอ มึงยิงเป็นหรือเปล่ามึงยิงก็ยิงติดบังเกอร์ตัวเอง ตอนนี้ไปเช็คพื้นที่ดีกว่ามีใครซ่อนตัวอีกหรือเปล่า ไออัดเทคแรกอะแม่งเสียงสึงไม่ได้ยินให้คุ้มพูดดังๆแบบบ้านแตกอะไรไง
Commie cash. Probably not worth much.
แบงค์ 10 เอ๊ะ วางระเบิดเยี่ยนี่ดีกว่า
Looks like the job's nearly done. Just gotta clear the few remaining Charlie.
โอเค รีบออก
Now, where's that escape route?
ห่างๆระเบิดเดี๋ยวระเบิดตาย บ้านเป็นรูอีก เอาไงต่อ เคลียร์พื้นที่ก่อน พอรายงานเลยที่โอ้โหอันนี้ก็โมเดลทะลุกำแพงอีก อาก้า เอาแม็กมา มีกี่แม็กเอามาให้หมด โอเคระเบิด ต้องไงต่อ โอ้ยระเบิดแล้ว ไงต่อเนี่ย
This must be another way out of here.
โอเค นี่น่าจะเป็นทางที่ต้องลงเข้าไปลุยเนี่ย เจกมันอะไรวะกดแท็บสิ เคลียร์เดี๋ยวเพราะมีเนี่ยทุกอย่าง กลับไปหาไอ้คาร์เกอร์ดีกว่า กูรู้มันคิดถึงเธอมี่มันจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าล่ะ แม่งไม่ต่างกันเลย เอ๊ไปหาคาร์เกอร์ ที่กูเล่นเร็วงี้ไม่ขึ้นเคลียร์อีก นั่นใครวะน่ะ อ๋อ คาร์เกอร์เพื่อนกู แล้วยังไงเนี่ย มึงไม่ให้กูติดบั๊กเกมหรือวะเนี่ย เจอแล้วโอเคเคลียร์ ให้กูเดินงงอยู่ได้ เรายอม เกม ภาษาทีนี้กูยึดเรียบร้อย ใครจะแหงมึงไหม กูมาคนเดียวนะเนี่ยพวกมึงไม่ต้องออกมาหรอก มีกู ออกมายิงมีกูนำหน้าเดียวไม่มีช่วยกูยิงเลย มัวจะติดบั๊ก กัปตันวันนี้ไม่ใส่หมวกเหรอ
That was a good job, Hawkins. You'll get a medal for this.
ไม่ใส่ หมวกมา 3 รอบแล้ว ผมเห็นไม่ยอมใส่หมวก
I reckon the rest of the VC escaped through there.
3 รอบเลยเนี่ย
Yeah, probably. I thought there'd be more of them.
เดี๋ยวพวกนี้แม่งก็นั่งชิวอีก
Yeah,
ใส่แว่นดำผมอยากออก
might as well finish the job.
เจาะเขาตื้น ไงใส่แว่นดำ
Okay, if you want to. Get the radio and silence the pistol.
One step ahead, sir. I did it already.
Good luck.
ศาสตร์เก่าๆ
Watch out. If there's too many of them, fall back.
เย่ ภารกิจต่อไปให้กูมุดท่อทางไอ้ที่ไปเจอเมื่อกี้นี้อีก โอเคกลับมาลุยกันต่อไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้ลองไปเปิดเทสดูเสียงเสือกเบาอีก เหตุตอนนี้ก็ต้องมาลงถ้ำงี่เง่านี่อีกแล้ว หนีไปไหน ไอ้นี่เพื่อนไม่ครบหรือไงอยู่คนนี้ กูมีมีดนะเว้ยกูมีมีดนะเว้ย ไหนมีพกเหี้ยอะไรมามั่งมาให้หมด เดี๋ยวมึงอะไม่ต้องแดกกระสุนกูหรอก กูกดเบื่อ ควิก
Nobody home?
ไม่ใช่มันเหมือนบ้าน โอเคตอนนี้ กูลงนี่ดีกว่า อะไรวะเนี่ย ดีเลยเจอคลังกระสุนอย่างนี้กูชอบ กูอาก้านี่แหละ กูเบื่อแล้วอาก้า ถือฮะคือมานานแล้วไอ้เหี้ยนี้มั่งกระสุนเยอะชอบ ใช่ ไหม
The NVA are well equipped in this area. It's these guys we gotta worry about.
ใช่ไหม ฮะกินตรงนี้มันคลัง
Buckets of rice.
กระสุนของพวกมัน
That'll feed a unit for weeks.
หยุดคนนะเว้ยกูรู้พวกมึงแค่ 3 คน
They got away.
เพราะกูเล่นมาหลายรอบแล้ว3 คนแค่นี้กู ยิงแป๊บเดียวตาย
Nice bunk. The VC have got themselves a nice setup down here.
ที่นอนไอ้นี่ใบปริญญามันเรียนจบจากหาอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่ง
A diploma. Probably says something like, for excellence in terrorism.
เนี่ยมีมาม่าด้วยกูแดกมาม่าก่อน เลือดกูลดนิดเดียวแต่กูก็จะแดกมีอะไรไหม ซอง ทีนี้ก็นอนหัว ทะลุกองอีก อันนี้ก็
An NVA medic badge.
กูก็รู้ว่ามึงตายแต่มึงคอหักขนาดนี้เลยเหรอหัว ทะลุเข้าไปอีก วิทยุสิฮากิน มึงรายงานไป
Pack Leader 6, this is Foxhound. Come in, over.
Foxhound, this is Pack Leader 6.
ไอ้ตอนนี้กู เข้าใจมึงขึ้นชัด
What's your sit rep? Over.
6.
แต่กูเดิน งี้กูเดินไม่
Damn ceiling collapsed behind me.
ได้อีกโอเคงั้นมึง
I can't go back.
เลิกพูดได้แล้ว กูรู้ข้างล่างนี้ต้องมีอะไรเด็ดๆแน่กูขอปาระเบิดลงไปก่อน
All right, got a fire in the hole.
ชิบหายลงตรงนี้อีกเฮ้ย ดีนะกูหล่อ
Heads down, boys.
ลืมไปคลิกนี้
Fire in the hole.
คลิกค้างถึงจะปาได้แรงขึ้น หันซ้ากับไอ้นี่อีก อันนี้กูรู้ลงไป มันบันไดดีๆมึงลงไม่เป็น เลยไงฮักกิน
There's some light down there.
เนียนนะมึง
Chí đại tướng, chúng ta phải rút lui.
กูแอบมาแดกมาม่าตัวนี้ก่อนรู้มึงไม่เห็นกูหรอก กูเป็น super hidden man นะเว้ย เอาไม่มายิงกูล่ะตอนกูแดกมาม่าโฉวยโอกาสรู้จักไหมเขาว่าฉวยโอกาสโดนกูแย่งมาม่ามึงแดกเลย ทางนี้เอ้ยดีดีดีเคลื่อนที่เร็วกูชอบ นี่หนูเกะกะทางกูอยู่ได้ โหลดก่อน ทุกอย่างต้องพอไป71นัด กูรู้ว่ามีตั้ง 71นัดแต่มึงไม่ได้มีแค่71คนหรอกกูรู้มึงพวกมึงมีน้อย
What do we have here?
กูยิงหมดแม็ก ก็มึงยังไม่อยาก
Can't take much more of this.
ตายอีกเหรอ โหลดได้ละ ถ้าเหมือนวันนี้หงุดหงิดทั้งวัน กูจะรีวิวเกมให้ใครเครียดเสือกมาเครียดกับพวกมึงอีก เอ้า มาทักทายกูเหรอไหนคุยกันดีๆก็ได้ ทางนี้เนี่ยโค้งมาทางนี้ก็จะเจอดินตรงนี้
They must have escaped through this tunnel here.
โอเคใช่ไหมฮากินมันต้องหลบไปทางนี้แน่ แท่งหาอะไรเนี่ย แท่งเรืองแสงยัดก้นนี่สว่างได้ อันนี้กูจำได้แล้วถ้าเลี้ยวทางนี้ทางตัน ตันไปยังไงกูเดินมาแหละมาทางนี้ดีกว่า หัดมาใช้โปรแกรมรีวิวเกมนี้ตั้งหลายรอบแล้วยังไม่ยากดี
Damn it!
เอ้าชิ บหาย
I almost broke my legs! And I lost my goddamn weapon! Seems like my lucky day. I should try to make a radio call.
ปืนกูก็ตกน้ำอีก กูถือไม้ไปฟาดมันแทนได้ไหมเนี่ยอาฮาคิดมึงคุยวิทยุสิ
Pack Leader 6, this is Foxhound. Do you read me? Over.
แม่งเสือกคุยไม่รู้เรื่องอีก
This just gets better and better.
คราวหน้ามึงเอาของดีโฟสมาดีกว่าใหญ่เร้าใจกว่าเยอะ นี่อะไร ทางนี้
My God, what a stink. Remind me what the hell I'm doing here?
ทางนี้ขึ้นน้ำอีก ไม่ขีด ไฟด้วยเว้ย
Dry ground, at last.
มันไปทางไหนวะ มีของ มันต้องวางเป็นช่องโน้นจำได้ว่าไอ้ถ้ำข้างล่างนี่แม่งมึงขุดยังกับเขาวงกต มึงเอาลูกขยันมาจากไหนวะ มีของเสือกตันอีก ขุดนี้ไปซ้ายหรือไปขวา จะรู้ไหมเนี่ย มีชามไปทางที่มีชามสิ มันทิ้งอย่างกับ dying message มันฆาตกรรมห้องปิดตายกันอีกรอบหรือเปล่าเนี่ยอะไรวิ่งอยู่ได้นะซึเม่วิ่งกวนอยู่ได้ ขึ้นหรือบนวะ ทางนี้แล้วกัน อัดนานลงไปลงมาหลายรอบมันเปลืองเมมนะเว้ย หลากไม้โผล่ นี่เลยเนี่ยกิ๊ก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  นี่บอกนะให้กูตามหนูไป ทางไหนวะเนี่ย อัดนานเปลืองเมมอยู่เนอะ ทางกินมึงวิ่งเร็วๆหน่อยก็ดีเหมือนกัน ทางเดิมอีก จะเดินพร กลับไปทางนี้เลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า เมื่อกี้กูมาทางนี้เพราะฉะนั้นกูต้องไปทางนี้ ตามหนูไปดีกว่า ก็ดีไปเนี่ย ทางนี้ดีกว่า กูจำได้แล้ว ทางออกที่ถูกต้องคือที่ มีขวาน
I got a good feeling about this tunnel. I should check it out.
ลงมามุดถ้ำเลยพอให้กูดำน้ำอีก
Christ! The water level's way too high. These tunnels are full.
ดีนะไฟฉายยังเปิดได้ ดำน้ำแบบไม่เคยดำมา ชึบชึบ เกมจะได้สูดอากาศแล้วฮะกินทนไว้ ถ้ำโค้ง นี่ ทางนี้ใช่ไหมจำได้ถ้าไปอีกทางหนึ่งแม่งตัน เลี้ยวมาอย่างนี้โอเค
Uh-oh, that water's nasty. I'll probably die of cholera if I ever get out of there.
ทางนี้ ถ้า ทำลง ไปน้ำมันลึกมาก ต้องเดินเป็นทางนี้ โอเค จบ อัปโหลดแค่นี้แหละ ขอบคุณที่มาชมงานรีวิวของกูครั้งนี้ดีมากแล้วถ้าเสียอีกกูแบบไม่รู้จะพูดว่าไงแล้ว ไว้ติดตามชมการรีวิวครั้งต่อไปแล้วกันนะ โชคดี